โดยจะเข้าทางประตูวิเศษชัยศรี ประตูพิมานชัยศรี เพื่อ ถวายน้ำสรงพระบรมศพ ณ พระที่นั่งพิมานรัตยาพระบรมมหาราชวังค่ะ จากนั้นก็จะ
ค่ะซึ่งในขบวนรถเชิญพระบรมศพนั้นนะคะ ประกอบไปด้วยรถของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นรถนำขบวนนะคะ ตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพ และรถยนต์พระที่นั่งของพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
บำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพนั้นก็จะมี การกำหนดการสวดพระอภิธรรมประจำวันนะคะ ตลอด 100 วัน โดยช่วงเวลา
ตุ๊กปิดไฟดิ
6 นาฬิกาก็จะมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม 15 นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม 18 นาฬิกาประโคมย่ำยาม 19 นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม เวลา 21 นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามราชกุศลปัณรสมวาน
ในขณะนี้นะคะขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนะคะ ได้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนิน มุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ
ชนทุกคนนะคะคงจะระลึกถึงแล้วก็คุ้นเคยกับภาพการเสด็จพระราชดำเนินไปทุกถิ่นทุรกันดาร ในการช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาทุกข์และสร้างความผาสุกให้เกิดขึ้น ซึ่งนับเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพสกนิกรจะทรงมีพระวิสัยทัศน์นะคะที่มีความก้าวหน้าทัดเทียมกับการดำเนินงานพระทรงมีพระราชดำริและพระราโชบายสอดคล้องนะคะกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม ในเรื่องของการแพทย์และการสาธารณสุขนั้น พระองค์ก็มักจะพระราชทานพระราชดำริกิจในการเสด็จเยี่ยมพสกนิกรในถิ่นทุรกันดารรักษาแก่ผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นห่างไกล รวมถึงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ชาวเขาในภาคเหนือและผู้ยากไร้ในภาคอีสาน ส่วนในเรื่องของการศึกษาค่ะทรงสนพระราชหฤทัยรวมไปถึงเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อม พระองค์ทรงปฏิบัติเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านป่าไม้และแหล่งน้ำแน่ค่ะ ที่พระองค์ทรงยึดถือเป็นแนวในการปฏิบัติ เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะทรัพยากรที่เป็นป่าไม้และแหล่งต้นน้ำทรงปฏิบัติพระองค์เป็นตัวอย่างนะคะในการให้ความสำคัญกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เนื่องจากทรงห่วงใยไปถึงทหาร ตำรวจ ราษฎรอาการประเทศชาติ พระองค์ก็พระราชทานพระราชดำริหาทางช่วยเหลือนะคะ มาตลอดเลยค่ะ โดยได้ทรงริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ทหารตำรวจ พลเรือน ตลอดจนอาสาสมัครที่บาดเจ็บ ทุพพลภาพหรือเสียชีวิต จากการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศชาตินะคะ โดยให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือส่งเสริมอาชีพแก่ครอบครัว หรือตัวผู้ประสบเคราะห์ร้ายนั้น เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นตระหนักว่า แม้ว่าจะพิการหรือเสียชีวิต เขาหรือครอบครัวของเขาก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งค่ะ ทำให้ทรงนั้นทราบถึงปัญหาทุกสุขต่างๆของราษฎร รวมถึงนี้อย่างกว้างขวางนะคะ
เชิญพระบรมศพนะคะ ได้ผ่านบริเวณด้านหน้าของลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ค่ะ
อืม จะเข้าแล้วจะเอาถ่ายดิ
ใจของปวงชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดิน บรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นมิ่งขวัญ เป็นที่เทิดทูนสักการะของปวงชนชาวไทย
จึงไม่แปลกใจเลยนะคะที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะคะ ถึงได้จงรักภักดี เทิดทูนและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอยู่เสมอนะคะ และเชื่อว่าพระองค์จะอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
ที่เป็นความภาคภูมิใจของประสบกนิกรชาวไทย และเป็นที่ยอมรับ
ค่ะว่าในขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนั้น สีมาราม ตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และขบวนรถยนต์พระที่นั่ง 1 ดเด็ก 0929 ค่ะ เป็นรถโวล์คสวาเกนหลวงเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ได้ ถึงอย่างพระบรมมหาราชวังแล้วนะคะ ศพนะคะ เข้าสู่ประตูพิมานชัยศรีค่ะ หลังจากที่ขบวนรถเชิญพระบรมศพถึงยังพระบรมมหาราชวังแล้วนะคะ รถเชิญพระบรมศพจะเทียบที่ด้านซ้ายประตูพรหมโสภา